เนาะ
อันวันนี้มาซื้อเสื้อผ้าให้น้องสแตมนะคะ กับพี่มาเดียว
เปลี่ยนลุคน้องสแตมค่ะ
เพื่อนบ้านอุ้ยเห็นชุดนี้เป็นแต่คือลูกสาววาซานกันเรียกว่าเบรก
พอลูกสาว
เขามาบ้านนะครับอะไรพี่น้อง เขาเข้ามาจากประตูแรกเห็นปุ๊บเบรกหาลูกสาว ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ ก็เลยมาหาชุดซื้อเสื้อผ้าให้ทีมงานโตเกียวมิวสิกนักร้องโตเกียวมิวสิกนะครับ พี่น้อง
อันนี้มีสีขาว
ก็เลยว่าเป็นแต่คือสแตมว่าสันดอกนักร้องสาวเพียงคนเดียว โอ้น้องน้ำตาลน้ำลืม
น้องอันนั้นกับมี่เจนนี่ แต่เจนนี่เขามีชุดเยอะอยู่
เจนนี่เราเลือกให้เขาก็ไม่ค่อยได้เพราะนางก็มีสไตล์แบบ เปรี้ยวปราด
อันนี้ได้ไหมนี่
ไหนบ้าง
สีขาว
อันนี้คือทางนี้สงน้ำคือครัวที่รถเนาะ
ระวังเดี๋ยวไปหาตก
เยอะมาก
อันนี้ยังไง
แต่ชมพูน่ารักเลยแล้วก็เกาะ บอสเอาตัวไหนคะ
บอสหรอ
ใส่กับอะไร
แม่ฮาวายเยอะมากเลยนะ
ได้อยู่นะ
ใช่ เรื่องไหนได้มั้ง เอาไว้ใส่เล่น ใส่เล่นยังไงให้ดูดีไหม นี่ไงเบื้องหลังบางคนอยากเห็นเบื้องหลังว่าใครที่เป็นคนจัดชุดจัดเสื้อผ้า
ไม่เลย
เบื้องหลังนะครับ
ใครที่เป็นคนจัดชุดเสื้อผ้าแบบแต่ละวันให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เลยนะฮะแอสแซมมี่แล้วก็พี่มาเดี่ยวเป็นคนที่แบบว่าจัดเสื้อผ้าให้แต่ละวันต้องยกเครดิตให้ทั้งสองท่านนี้พอบางคนชมมาตั้งแต่แบบเป็นโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เวอร์ชันใหม่เสื้อผ้าหน้าแพทย์ผู้ใดดูแลนี่เลยหาหน้าผม
เบื้องหลัง ไม่ใช่เกลื่อนนะ
มาลัยบ้านฮักเข้าได้นะ บ้านฮักน้องแซม
ลุงเสีย พอลุง
กล่องว่าอยู่เลย
ไม่ไงแบบ FC ประทับใจเรื่องชุดก็ต้องบอกเลยในวายู
เสียตาครับเสียตา
เพราะอันนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงนี่
ค่ะ
ได้แล้วแม่ดูหน่อยโอ้ยไม่ดูดีกว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เรื่องผู้หญิง
ไปดูบนเวทีนะคะ ฉ่ำๆมงหยา
กี่เรา
น่ารัก นี่ เพราะว่า
นี่ครับเลย
หลายๆคนชมว่าน้องแบบทำไมแต่งตัวขึ้นเวทีแบบทันสมัยวัยรุ่นจัง นี่ไง
ค่อยๆปรับค่ะค่อยๆเปลี่ยน
ด่าด้วยแล้วก็ ดูแลด้วยไปด้วยเอาด่าด้วยป่ะสัน
บ้าด่าด้วยพะนะ
ด่าด้วยแล้วก็ดูแลด้วย
อะไรนะ
บ้านฮักน้องมะเดี่ยวกับบ้านฮักน้องแซมบ้านฮักคู่จิ้น แซมเดียว
เข้าบ้านทางนี้จะมีแต่ด่านะคะ
บ้านฮะพอลุงกับแม่ป่าครับ บ้านฮะพอลุงกับแม่ป่านะครับมั้ง ใช่ไหมครับคุณลุง
วันนี้ก็แบบว่าก่อนที่เราจะไปบ้านพี่มดดำนะครับผมเราก็มาหาซื้อเสื้อผ้าแบบ ไปเผื่อลูกโตเกียวมิวสิกมองมันเรามองแล้วเหมือนใครเราก็จะซื้อให้คนนั้นแหละคืออาจจะไม่ครบนะแต่ว่ามันมองไปแล้วมันคือใครคนนั้นก็ได้คือว่าผู้นี้คือผู้ใดเพื่อนคือผู้ใดนะแม่เนาะใหญ่เพื่อนบ้านนะมันแล้วแต่เขาเห็นเนาะ
ใช่
เห็นปุ๊บมันคือผู้นี้กับคือผู้นั้นแหละพี่น้อง
ถ้าซื้อไปเราใส่บ่คือกับบ่ได้บ่ได้
น้ำตาลเวอร์ เห็นไหม พี่เดี่ยวแบบเห็นไปแล้วคือน้ำตาลว่าสั้นเห็นว่าน่ะ
อืมเรียนแล้ว
เอออันนี้น้ำตาลก็น่ารักนะมันก็
นางชิวอยู่แล้วไงนะเป็นทรงนั้น อันนี้เหมือนน้ำตาลมาก น้ำตาลก็ได้ใช้แต้มก็ยังได้นะ สีนี้นะ
สแตมก็ได้น่ารัก
ได้ทั้งสองคนได้
เอาแต้มก็ได้เนาะเพราะหุ่นมัน
ได้ ไล่เลี่ยกันแต่สแตมได้ความสูงไง
ถ้าแต้มจะใส่ชุดนี้คือเนี่ย
สแตมใส่อะไรกัน
เพลงอะไรวะ
ใส่เสื้อเมื่อเช้าสวย
ใส่หัวอะไรเนี่ยเพลงนี้เลย
ไม่ใส่
เรียนดีไหมแม่
อะไรนะซามเชย
เท่าไหร่ครับ
น้องยัง
กระโปรง เสื้อ200กระโปรง390
เอาไหม เรื่องยัง
ไม่ได้นะแม่
เพลงอะไรอันนี้นี่ปล่อยมาหาเนี่ยมาหาเนี่ยได้บอกจากข้าว
แต่อันนี้ได้นะเดี๋ยวนะ
อะไรนะซามเชยนะ
ปั๊บ
นี่
สาวลำดวน เออสาวลำดวนเออสแตมต้องสั่ง
โอ้ยมันจะเป็นตะแรกใช่ไหม
บ้านไปมั้ง
อยาก
ก็เป็นแบบกระโปรงแบบชิค
แต่ชุดเนี่ยได้มากเลยน่ารักดี
เออแต่อันเนี้ยเข้ากันน่ารัก
วาสนาผู้ใดเนาะ
แต่ธรรมดาไป
ตะแรกแตกชิงแตกชิงแตกชิง
ยังไม่ ปัว
เราต้องหาชุด เพราะว่ามันจะมีเส้นบางๆ ระหว่างศิลปินกับตะแรกแตกชึ่งนะคะ
มาเดินมาเรียนหน่อยเร็ว
เพราะฉะนั้นเราต้องแบบว่าเลือกดีๆนะคะ ว่าใส่แล้วมองให้มันเป็นศิลปินนะคะ
อืม
ไม่ใช่เป็นตะแรกแตกชึงแตกชึงแตกชึง
เป็นอะไร
อันนี้แอบเบาอยู่นะแอบมาชุดลูกนะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ1 ชั่วโมงเราก็ต้องเดินทางไปอัดรายการที่บ้านพี่มดดำแล้วเรารอติดตามรายการอะไรนะพี่โวส
คุยแหลกแดกดึก
คุยแหลกแดกดึกเจอกันครับรายการบันทึกเทปบอก